ให้ตายสิ แล้วทำไมฉันต้องมาใส่ชุดเอาแบบนี้ด้วยเนี่ยฮะ
<laughs> ก็ดูหล่อดีนะคะคุณลุง คุณลุงดูเท่มากๆเลยค่ะ
ว่าแต่แม่เราเถอะจะแต่งตัวนานไปไหนเนี่ย
นานที่ไหนกันล่ะคะพี่นี่ พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย เขาเรียกว่าช้าไปสองนาทีแค่นั้นเองค่ะ
โอ้โห คุณแม่ คุณแม่สวยสุดๆไปเลยค่ะ
ใช่ คุณสวยสุดๆไปเลยนะ
<laughs> ขอบคุณนะที่ชมนะ แต่ฉันรู้ตัวอยู่แล้วล่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเจ้าเมธเฝ้าบ้านด้วยนะ พวกเราไปกันเถอะ เดี๋ยวมันจะสายเนอะ ป่ะป่ะป่ะ งั้นเราเข้าไปในศาลเจ้ากันดีกว่าทุกคน ก่อนที่จะไปเดินงานวัด ขอพรตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ไปเถอะค่ะทุกคน เข้าข้างในกัน
แม่ไม่ได้มาที่นี่นานเท่าไหร่แล้วนะเนี่ย
ก็คงเป็นตอนที่แม่อยู่ที่นี่ครั้งสุดท้ายแหละมั้งครับ
นั่นก็คือเมื่อสามสิบปีก่อน แม่ไม่ได้เที่ยวงานวัดแบบนี้มานานแล้วนะเนี่ย
นั่นสิคะ เหมือนกันเลย สนุกจริงๆนะเนี่ย
โห คุณแม่มีร้านค้าเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่จ้า อยากกินอะไรวันนี้บอกแม่ได้เลยนะ เดี๋ยวแม่เลี้ยงเอง
ใช่ วันนี้เงินเดือนแม่เขาออกน่ะ แม่เขาจะเลี้ยงเอง
พี่ขาเมื่อไหร่จะเลิกแซวหนูสักทีเนี่ย
โอ้ย ได้แตงโมแล้ว อ้าว ทำอะไรกันอยู่ฮะครอบครัวนี้เนี่ย
เล่นน้ำอยู่อะสิคะพี่ เห็นว่าซักผ้าเหรอ
นี่ว่าแต่พี่ตัวเองก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละกวนประสาทเนี่ย
แหมก็ช่วยไม่ได้นะคะ หนูโตมากับพี่ หนูก็ต้องกวนประสาทเหมือนพี่สิคะ
เอ้ย เธอเนี่ยมัน เฮ้ยไม่อยากพูดด้วยเล่า กินแตงโมดีกว่า
<laughs> ยายเจอเขากวนกลับบ้างประสาทเสียเลยใช่ไหม
เป็นไงลูกเป็ดยางสนุกหรือเปล่า
<laughs> สนุกค่ะแม่ สนุกมากๆเลยค่ะ
จ้าดีแล้วล่ะ เฮ้ยตายสิ ไม่ได้ผ่อนคลายแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วนะ พี่คะ ลงมาเล่นน้ำด้วยกันหน่อยสิมาเร็ว
ไม่อ่ะ วันนี้พี่ไม่อยากเปียก อ้อเลยอย่าคิดว่าจะเล่นอะไรแผลงๆโดยการดึงขาพี่ลงไปเลยนะ ไม่
โธ่ดันรู้ทันจนได้อ่ะ เกลียดจริงๆเลยคนรู้ทันเนี่ย
อ่า พี่เป็นพี่เธอนะก็ต้องรู้ทันเธอสิ
เชอะไม่เอาแล้วไม่พูดด้วยเล่าไปดีกว่า
อ้าว งอนเฉยเลย เธอนี่
ฮึใครว่ากันล่ะ ฉันคิดแผนการอยู่ต่างหาก นั่นไง ได้เวลาแล้ว ไม่มีใครเห็นใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม พี่คะ
เฮ้ยโธ่ยายวาลี พี่บอกแล้วไงว่าพี่ไม่อยากเปียกเนี่ย
หนูไม่รู้ หนูไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละ พี่ลงมาเองนะ
โอ้ยอีวาลี กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
<laughs> ถ้าอยากจับได้ก็ไล่เอาสิ ฮ่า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 
โน้ยน้อยจับได้ก่อนเธอนะจะฟาดให้ก้นลายเลยคอยดู
อ๋อเหรอคะ งั้นก็วิ่งตามหนูให้ทันก่อนนะ <laughs> แหมจะใช้เพลงนี้เป็นเพลงจบบริบูรณ์ของละครทุกเรื่องนะคะ <laughs> แหมจบหักมุมกันเหลือเกินนะคะ หักดิบกันตรงนี้เลยนะ จบที่ อี พี ที่สิบสามนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะทำอะไรดี แต่ แต่ยังไม่ทิ้งคอนเซปต์มาช้าแต่มานะ อีอีอี <laughs> พอดีว่าเรามีเรียนช่วงประมาณตอนบ่ายสองนะคะ แล้วบ่ายหนึ่งเนี่ยเราก็สอบ <laughs> ใครสอบกันแล้วบ้าง ใครสอบ ใครสอบแล้วกดไลค์นะคะ ใครสอบอยู่นะ กดไลค์ แต่ถ้าใครยัง แต่ถ้าใครยังไม่สอบหรือว่าสอบเสร็จแล้วเนี่ยก็ ก็กดไลค์ <laughs> ไม่มีตัวเลือกอื่นให้กดเลยเหรอพี่บี ไม่มีค่ะ กดไลค์อย่างเดียว ไม่ ถ้า ถ้าไม่กดไลค์ก็กด subscribe ถ้าไม่กด subscribe ก็กดแชร์ <laughs> มีแค่นี้แหละ อ่ะ ไม่เป็นไร สำหรับวันนี้เราไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ มา